โมดูลที่สี่จะเป็นการเพิ่มหน้าเว็บเพจและการจัดรูปแบบเมนูนะคะ อันดับแรกเลยก็คือจะต้องทำการล็อกอิน Gmail หลังจากล็อกอิน Gmail เสร็จให้พิมพ์ชื่อเว็บไซต์วิชาแรก อย่างตัวอย่างคือตั้งชื่อเว็บไซต์สั้นเป็นชื่อตามชื่อรหัสนะคะ เราก็พิมพ์ จี จี ดอท จี จี ตามด้วยชื่อที่ตั้ง อันนี้ตั้งเป็นรหัสวิชา จะเข้าสู่หน้าจอของบทเรียนออนไลน์ที่ Copy มาวิชาแรก การเพิ่มเมนูนะคะ เนื่องจากว่าในต้นแบบเราจะมีเมนูมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าต้องการที่จะเพิ่มเมนูนะคะ ก็จะมีวิธีเพิ่มดังนี้ ให้เข้าสู่โหมดแก้ไข คลิกดินสอเข้าสู่โหมดแก้ไข การเพิ่มเมนูนะคะ ให้ไปที่เมนูเพจหรือหน้านะคะ เมนูใน Google Sites จะมี Insert Page Theme ซึ่งตรงนี้ให้เราเลือกไปที่เพจเมื่อต้องการเพิ่มเมนูหรือเพิ่มเพจ เพจ เพจที่เราจะเพิ่มนะคะ ก็ให้คลิกที่บวก ตัวอย่างเราจะเพิ่มเมนูชื่อว่าแบบทดสอบ แบบทดสอบ แบบทดสอบ พิมพ์ชื่อนะคะ แล้วก็ดัน เราก็จะได้เพจที่ชื่อว่าแบบทดสอบขึ้นมา การเพิ่มเมนูจะทำให้แสดงเมนูหลักอัตโนมัติ ถ้าเราแสดงผลดู Preview นะคะ เมื่อกี้นี่คือเมนูแบบทดสอบ ถ้าเราคลิกไปที่ Home นี่คือหน้า Home เรา เมนู Home แบบทดสอบคือหน้าเพจที่สร้างขึ้นเมื่อกี้ ซึ่งจะเป็นหน้าเพจเปล่าๆให้เรานะคะ โอเค เราจะเพิ่มเมนูหลักหนึ่งแบบทดสอบนะคะ สอง ก็เพิ่มเพจมาอีก อ่า ให้ตั้งชื่อเพจว่า Photo อันนี้จะเอาไว้เก็บรูปภาพนะคะ Photo Gallery Photo Gallery อาจจะเอาเป็นหน้าเพจไว้เก็บรูปภาพเกี่ยวกับกิจกรรมในรายวิชานี้นะคะ ก็จะได้เมนู Photo Gallery ขึ้นมา สรุปหลักการเพิ่มหน้าเพจก็คือให้คลิกที่บวก แล้วพิมพ์นะคะ พิมพ์ชื่อเว็บเพจ มีแบบทดสอบแล้วมี Photo Gallery แล้ว ทีนี้เราจะใส่เมนูครูผู้สอน ครูผู้สอน ดัน ก็จะได้เพจเพิ่มขึ้นมาพร้อมเมนูหลัก ขอดูผลคลิกที่ Preview นี่คือเพจใหม่นะคะ เมนูใหม่ที่เราใส่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีแบบทดสอบ Photo Gallery ครูผู้สอน หลักการง่ายๆก็คือ เราจะต้องคลิกที่เพจแล้วก็คลิกที่บวกนะคะ ถัดไป ในเมนูหลัก เราอยากจะแสดง เมนูย่อยหรือเพิ่มเมนูย่อยนะคะ เมนูย่อยก็คือเมื่อเราเลื่อนเมาส์วางแล้วมันจะมีเมนูย่อย ลงมาในแต่ละเรื่อง ซึ่งเราจะมีให้บางส่วนแล้ว ตัวอย่างนะคะ เราจะทำเมนูย่อยว่าแบบทดสอบ เราจะมีแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียน เพราะฉะนั้นวิธีทำ เราก็ยังอยู่ที่เพจนะคะ การเพิ่มเมนูย่อยคือให้เลื่อนเมาส์ไปที่ หน้าเว็บเพจเมนูหลัก จะเห็นจุดสามจุด ให้คลิกที่จุด จะมีคำว่า add sub หรือเพิ่มหน้าย่อย เราก็เพิ่มไปว่าแบบ ทดสอบก่อนเรียน แล้วก็เลือกดัน ก็จะได้ตัวย่อยหนึ่งตัว คลิกจุดสามจุดอีกนะคะ add sub แบบ ทดสอบ หลัง เรียน แล้วก็คลิกดัน แสดงผลนะคะ preview ดู ในแบบทดสอบอขอคลิกมาที่ Home แบบทดสอบเราก็จะได้อะไรคะ เมนูย่อย สอบก่อนเรียน สอบหลังเรียน นะคะ นี่คือเมนูย่อย ถัดไป เราจะมี เมนูหลักคือแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ เราเลื่อนลงมาแผนจัดการเรียนรู้ เรามีเฉพาะเมนูหลัก ถ้าเราจะเพิ่มเมนูย่อยนะคะ เราก็คลิกไปที่จุดสามจุด แล้วก็เพิ่มหน้าย่อยหรือ add sub แผนการจัดการเรียนรู้หน่วยที่ หนึ่ง ดัน นะคะ เราก็จะได้เมนูย่อยลงมา เพราะฉะนั้นในแผนการจัดการเรียนรู้เรามีกี่หน่วย เราก็จะสร้างเป็นเมนูย่อย เป็นเมนูย่อยแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยมา หน่วยที่หนึ่งเพิ่มหน่วยที่สองคลิกจุดสามจุด add sub ก็จะเป็นอะไรคะ เมหน่วยที่ สอง หน่วยที่สองดัน แสดงผล ตอนนี้เมนูใหม่ที่เราจะได้ขึ้นมานะคะ ก็จะมีแบบทดสอบ มีเมนูย่อยก่อนเรียนหลังเรียน Photo Gallery มีเป็นเพจเปล่านะคะ ครูผู้สอนก็เป็นเพจเปล่า นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเว็บเพจใหม่ ซึ่งจะมาเป็น เมนูหลักโดยอัตโนมัติ หัวข้อถัดไปจะเป็นการตั้งกำหนดรูปแบบเมนูนะคะ เราจะเห็นว่าเวลาเราแสดง Preview เมนูเราจะอยู่ด้านบนนะคะ เราสามารถที่จะปรับเมนูเราไปอยู่เป็นแถบด้านข้างได้ วิธีทำก็คืออยู่โหมดแก้ไข เลื่อนเมาส์มาที่ด้านซ้ายนะคะ จะเห็นรูปเฟืองให้คลิกที่รูปเฟือง Navigation นะคะ Navigation จะมีแบบ Top แล้วก็สไลด์ ให้เราคลิกสไลด์ คลิกที่สไลด์นะคะ แล้วก็ขอดู Preview ตอนนี้เมนูเราก็จะกลายมาอยู่ด้านด้านข้างนะคะ เมนูก็จะกลายมาอยู่ด้านข้างอ่าอีกรอบนะคะ เมนูจะอยู่ด้านบนคือ Top แล้วอยู่ด้านข้างก็คือสไลด์ ถ้ามีลูกศรแปลว่ามีตัวย่อยนะคะ นี้ก็จะมีตัวย่อยอ่าเซตกลับไปเป็นด้านบน เลื่อนเมาส์มาที่ด้านซ้ายสุดตรงนี้นะคะ Navigation Setting คลิกไปที่ Navigation โหมดนี่นะคะ คลิกคลิก Top ถ้าเลือก Top ก็จะกลับไปอยู่ด้านบน เลือกเสร็จขอ Preview เมนูก็จะกลับมาอยู่ด้านบน เปลี่ยนเข้าสู่โหมดแก้ไข เปลี่ยนไปอยู่ด้านข้าง คลิกเฟือง เลือกสไลด์ ปิด ขอดู ก็จะได้เมนูที่อยู่ด้านซ้ายนะคะสำหรับโมดูลนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเพจนะคะ เพิ่มเพจหรือเพิ่มเมนูหลัก แล้วก็มีการเพิ่มเมนูย่อย โดยเราจะต้องอยู่ที่เมนูเพจ คลิกเครื่องหมายบวกนะคะ เมนูหลัก เวลาเราเพิ่มเพจจะเป็นเมนูหลักอัตโนมัตินะคะ ส่วนการอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นการกำหนดรูปแบบของเมนูว่าจะให้อยู่ด้านบนหรือด้านล่างนะคะ เราคลิกที่ Navigation Setting ก็จะมีโหมดให้เลือกว่าเป็น Top หรือ Slide อันนี้ก็แล้วแต่รูปแบบที่ต้องการสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ลองไปเพิ่มเติมในต้นแบบที่ทำการ Copy มาไว้นะคะ โดยไปเพิ่มเมนูหลักเมนูย่อย แล้วก็ลองจัดรูปแบบดูสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วเจอกันคลิปถัดไปโมดูลที่ห้านะคะ